รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่าน นี่คือรายการสุขศึกษาพลศึกษาพาเพลินค่ะ กลับมาพบกับครูออยกันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ค่ะ เราจะมาเรียนรู้กันในรายวิชาสุขศึกษาพลศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะ ครูจะขอแนะนำกิจกรรมที่นักศึกษาจะได้เรียนรู้ผ่านรายการค่ะ โดยนักศึกษาจะต้องเรียนรู้กับคุณครู หลังจากนั้นก่อนที่จะจบรายการ นักศึกษาจะต้องทำแบบทดสอบหลังเรียน เพื่อดูว่านักศึกษามีความรู้ความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนค่ะ นักศึกษาคงจะพอเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ ในวันนี้ค่ะ นักศึกษาจะได้พบกับคุณครูบัวบูชาล้ำเลิศ หรือว่าครูแป้ง จากกศน.อำเภอกำแพงแสน สำนักงานกศน.จังหวัดนครปฐมค่ะ นักศึกษาคงจะพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปพบกับครูแป้งเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน วันนี้ก็มาพบกับครูอีกแล้วนะคะ ครูชื่อนางสาวบัวบูชาลำเลิศ หรือเรียกว่าครูแป้งนะคะ มาจากกศน.อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม วันนี้ก็มาเรียนรู้กับครูในรายวิชา สุขศึกษาพละศึกษา ตอนที่ สิบ เรื่องอาชีพแปรรูปสมุนไพรค่ะ ก่อนที่นักศึกษานะคะจะไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับอาชีพแปรรูปสมุนไพรนะคะ ครูก็จะพานักศึกษาไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่าสมุนไพรค่ะสมุนไพรหมายถึงพืชที่มีสรรพคุณในการรักษาโรคหรืออาการเจ็บป่วยต่างๆ การใช้สมุนไพรสำหรับรักษาโรคหรืออาการเจ็บป่วยต่างๆนี้ จะต้องนำเอาสมุนไพรตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป มาผสมรวมกัน ซึ่งอาจจะเรียกว่ายา ในตำรับยานอกจากสมุนไพรแล้ว ยังอาจประกอบด้วยสัตว์ และแร่ธาตุอีกด้วย เราเรียกพืช สัตว์ หรือแร่ธาตุที่เป็นส่วนประกอบของยานี้ว่าเภสัชวัตถุค่ะค่ะ ครูก็จะพานักศึกษานะคะ ไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับการผลิตสมุนไพรในรูปแบบการประกอบอาชีพนะคะ ปัจจุบันมีผู้พยายามศึกษาค้นคว้าเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์สมุนไพรให้สามารถนำมาใช้ในรูปแบบที่สะดวกยิ่งขึ้น เช่น นำมาบดเป็นผง บรรจุเป็นแคปซูล ตอกเป็นยาเม็ด เตรียมเป็นครีมหรือยาขี้ผึ้ง เพื่อใช้ทาภายนอกเป็นต้นในการศึกษาวิจัยเพื่อนำสมุนไพรมาใช้เป็นยาแผนปัจจุบันนั้น ได้มีการวิจัยอย่างกว้างขวาง โดยพยายามสกัดสารสำคัญจากสมุนไพรเพื่อให้ได้สารที่บริสุทธิ์ ศึกษาคุณสมบัติด้านเคมี ด้านฟิสิกส์ของสาร เพื่อให้ทราบว่าเป็นสารชนิดใด ตรวจสอบฤทธิ์ด้านเภสัชวิทยาในสัตว์ทดลอง เพื่อดูให้ได้ผลดีในการรักษาโรคหรือไม่เพียงใด ศึกษาความเป็นพิษและผลข้างเคียง เมื่อพบว่าสารชนิดใดให้ผลในการรักษาที่ดี โดยไม่มีพิษหรือมีพิษข้างเคียงน้อย จึงนำสารนั้นมาเตรียมเป็นยารูปแบบที่เหมาะสม เพื่อทดลองใช้ค่ะ ต่อมานะคะ การแปรรูปสมุนไพรเพื่อการจำหน่ายค่ะ สมุนไพรถูกนำมาใช้สารพัดประโยชน์ และถูกแปรรูปออกมาในแบบต่างๆ เพื่อการจำหน่าย ซึ่งสามารถนำมาใช้ประกอบอาชีพ ทั้งอาชีพหลักและอาชีพเสริมได้ สิ่งสำคัญที่สุดของการแปรรูปสมุนไพรคือ การปรุงสมุนไพรค่ะ ต่อมานะคะ ครูก็จะพานักศึกษานะคะ มาทำความรู้จักเกี่ยวกับรูปแบบการปรุงสมุนไพรค่ะ การปรุงสมุนไพรนะคะ มีทั้งหมด เจ็ด รูปแบบค่ะ หนึ่ง การต้ม สอง การชง สาม การใช้น้ำมัน สี่ การดองเหล้า ห้า การต้มคั้นเอาน้ำ หก การบดเป็นผง และสุดท้ายค่ะ เจ็ด การฝนค่ะ หนึ่ง นะคะ การต้ม การต้มเป็นการสกัดตัวยาออกมาจากไม้ยาด้วยน้ำร้อน เป็นวิธีที่นิยมใช้มากที่สุด ใช้กับส่วนของเนื้อไม้ที่แน่นและแข็ง เช่น ลำต้นและราก ซึ่งจะต้องใช้การต้ม จึงจะได้ตัวยาที่เป็นสารสำคัญออกมา ข้อดีของการต้มคือ สะอาด ปลอดภัยจากเชื้อโรค มี สาม ลักษณะค่ะ ลักษณะที่ หนึ่ง การต้มกินต่างน้ำ คือการต้มให้เดือดก่อน แล้วต้มด้วยไฟอ่อนๆประมาณ สิบ นาทีค่ะ ลักษณะที่ สอง การต้มกินแทนน้ำ คือการต้มแบบเคี่ยว คือการต้มให้เดือดอ่อนๆ ใช้เวลาต้มประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที และสุดท้ายลักษณะที่ สาม นะคะ การต้ม สาม เอา หนึ่ง คือการต้มน้ำสามส่วนให้เหลือเพียง หนึ่ง ส่วน ใช้เวลาต้มประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีค่ะ สอง การชงค่ะ การชงเป็นการสกัดตัวยาสมุนไพรด้วยน้ำร้อน ใช้กับส่วนที่บอบบาง เช่น ใบ ดอก ที่ไม่ต้องการโดนน้ำเดือดนานๆ ตัวยาก็ออกมาได้ค่ะ วิธีการชง คือให้นำยาใส่แก้วเติมน้ำร้อนจัดลงไป ปิดฝาแก้วทิ้งไว้จนเย็น ลักษณะนี้เป็นลักษณะปล่อยตัวยาออกมาได้อย่างเต็มที่ค่ะ สาม ค่ะ การใช้น้ำมัน การใช้น้ำมันนะคะ ตัวยาบางชนิดไม่ย่อยละลายน้ำ แม้ว่าจะต้มเคี่ยวแล้วก็ตาม ส่วนใหญ่ยาที่ละลายน้ำจะไม่ละลายในน้ำมันเช่นกันค่ะ จึงใช้น้ำมันสกัดยาแทน แต่เนื่องจากยาน้ำมันทาแล้วเหนียวเหนอะหนะเปื้อนเสื้อผ้า เราจึงไม่นิยมใช้ปรุงกันนะคะ สี่ การดองเหล้า การดองเหล้าเป็นการใช้กับตัวยาของสมุนไพรที่ไม่ละลายในน้ำ แต่ละลายได้ดีในเหล้าหรือแอลกอฮอล์ การดองเหล้ามักมีกลิ่นแรงกว่ายาต้ม เนื่องจากเหล้ามีกลิ่นฉุน และหากกินบ่อยๆ อาจทำให้ติดได้จึงไม่นิยมกินกัน จะใช้ก็ต่อเมื่อกินยาเม็ด หรือยาต้มแล้วไม่เห็นผลค่ะ ห้า การต้มคั้นเอาน้ำ การต้มคั้นเอาน้ำนะคะ เป็นการนำเอาส่วนของต้นไม้ที่มีน้ำมากๆ อ่อนนุ่ม ตำแหลกง่าย เช่น ใบ หัว หรือเหง้า นำมาตำให้ละเอียดและคั้นเอาแต่น้ำออกมา สมุนไพรที่ใช้วิธีนี้กินมากไม่ได้นะคะ เพราะน้ำยาที่ได้จะมีกลิ่นและรสชาติที่รุนแรง ตัวยาเข้มข้นมากยากที่จะกลืนเข้าไปทีเดียว ฉะนั้นกินครั้งละหนึ่งถ้วยชาก็เพียงพอแล้วค่ะ หก การบดเป็นผง การบดเป็นผงนะคะ เป็นการนำสมุนไพรไปอบหรือตากแห้งแล้วบดให้เป็นผง สมุนไพรที่เป็นผงละเอียดมาก ยิ่งมีสรรพคุณดี เพราะจะถูกดูดซึมสู่ลำไส้ได้ง่าย จึงเข้าสู่ร่างกายได้รวดเร็ว สมุนไพรผงชนิดใดที่กินยากก็จะใช้ปั้น เป็นเม็ดที่เรียกว่ายาลูกกลอน โดยใช้น้ำเชื่อม น้ำข้าว หรือน้ำผึ้ง เพื่อให้ติดกันเป็นเม็ด ส่วนใหญ่นิยมใช้น้ำผึ้ง เพราะสามารถเก็บไว้ได้นาน โดยไม่ขึ้นราค่ะ สุดท้ายนะคะ เจ็ด การฝน การฝนเป็นวิธีการที่หมอพื้นบ้านนิยมกันมาก วิธีการฝนคือ หาภาชนะใส่น้ำสะอาด ประมาณครึ่งหนึ่ง แล้วนำหินลับมีดเล็กๆ จุ่มลงไปในน้ำเล็กน้อย นำสมุนไพรมาฝนจนได้น้ำสีขุ่น กินครั้งละหนึ่งแก้วค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ ครูก็จะพานักศึกษานะคะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับหลักการปรุงผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรค่ะ หลักการปรุงผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรนะคะ มีทั้งหมด สี่ ประการคือ หนึ่ง เภสัชวัตถุค่ะ สอง สรรพคุณเภสัช สาม คณาเภสัช สี่ เภสัชกรรมค่ะ หนึ่ง ค่ะ เภสัชวัตถุ เภสัชวัตถุหมายถึง วัตถุนานาชนิดที่นำมาใช้เป็นยาบำบัดโรค ซึ่งอาจจำแนกแหล่งที่มาของวัตถุที่นำมาใช้เป็นยานั้น คือ พฤกษวัตถุได้แก่ พันธุ์พฤกษชาตินานาชนิด ทั้งประเภทต้น ประเภทเถาหรือเครือ ประเภทหัว ประเภทผัก ประเภทหญ้า ประเภทพืชพิเศษ จำพวก เห็ด และพืชชั้นต่ำอื่นๆค่ะ สอง ค่ะ สรรพคุณเภสัช สรรพคุณเภสัชนะคะ ผู้ปรุงต้องรู้จักสรรพคุณของยา ซึ่งสัมพันธ์กับรสของสมุนไพร เรียกว่ารสประทานค่ะ แบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม ประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่งคือ สมุนไพรรสเย็นค่ะ ได้แก่ ยาที่ประกอบด้วยใบไม้ที่มีรสไม่เผ็ดร้อน เช่น เกสรดอกไม้ สัตตะเขา เขาสัตว์เจ็ดชนิด เนาวเขี้ยว เขี้ยวสัตว์เก้าชนิด และของที่เผาเป็นถ่านค่ะ ตัวอย่างเช่น ยามหานิน ยามหากาพย์ เป็นต้น ยากลุ่มนี้ใช้สำหรับรักษาโรค หรืออาการผิดปกติ ทางเตโชธาตุหรือธาตุไฟค่ะ ประเภทที่สองนะคะ สมุนไพรรสร้อน ได้แก่ ยาที่นำเอาเบญจกูล ตีกตุกะ หัสคุณ ขิง และข่ามาปรุง ตัวอย่างเช่น ยาแผนโบราณที่เรียกว่ายาเหลืองทั้งหลาย ยากลุ่มนี้ใช้สำหรับรักษาโรคและอาการผิดปกติทางวายโยธาตุหรือธาตุลมค่ะ และสุดท้ายนะคะ ประเภทที่สาม สมุนไพรรสสุขุม ได้แก่ยาที่ผสมด้วย โกฐ เทียนกฤษณา กะลำพัก ชะลูด อบเชย ขอนดอก และแก่นจันเทศเป็นต้นค่ะ ตัวอย่างเช่น ยาหอมทั้งหลาย ยากลุ่มนี้ใช้รักษาความผิดปกติทางโลหิตค่ะ สาม คณาเภสัชค่ะ คณาเภสัชคือผู้ปรุงสมุนไพรต้องรู้จักเครื่องปรุงสมุนไพรที่ประกอบด้วยเภสัชวัตถุมากกว่าหนึ่งชนิดที่นำมารวมกันแล้วเรียกเป็นชื่อเดียว ทเวคันธาหมายถึงเครื่องสมุนไพรที่ประกอบไปด้วยเภสัชวัตถุสองชนิดคือรากบุญนาคและรากมะซางค่ะ ตีสุคนหมายถึงเครื่องสมุนไพรที่ประกอบด้วยเภสัชวัตถุสามชนิดคือรากอบเชยเทศรากอบเชยไทยและรากพิมเสนต้นค่ะ สี่ เภสัชกรรม เภสัชกรรมนะคะผู้ปรุงสมุนไพรต้องรู้จักการปรุงยาซึ่งมีสิ่งที่ควรปฏิบัติคือ หนึ่ง พิจารณาตัวสมุนไพรว่าใช้ส่วนไหนของเภสัชวัตถุเช่นถ้าเป็นพืชวัตถุจะใช้ส่วนเปลือกรากหรือดอกใช้สดหรือแห้งต้องแปรสภาพก่อนหรือไม่ สอง ดูขนาดของตัวสมุนไพรยาว่าต้องใช้อย่างละปริมาณเท่าใดและผู้ปรุงสมุนไพรควรมีความรู้ในมาตราโบราณซึ่งใช้ส่วนต่างๆของร่างกายหรือเมล็ดพืชที่เป็นที่รู้จักคุ้นเคยมาเป็นตัวเปรียบเทียบขนาดค่ะค่ะต่อมานะคะครูก็จะพานักศึกษานะคะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการขออนุญาตผลิตภัณฑ์อาหารและยาหรือเรียกสั้นๆว่าขอเครื่องหมายอย.ค่ะ อาหารในพระราชบัญญัติอาหารพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หมายถึงวัตถุทุกชนิดที่คนกินดื่มหรือนำเข้าสู่ร่างกายแต่ไม่รวมถึงยาวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทหรือยาเสพติดให้โทษนอกจากนี้อาหารยังรวมถึงวัตถุที่ใช้เป็นส่วนผสมในการผลิตอาหารวัตถุเจือปนอาหารสีเครื่องปรุงแต่งกลิ่นรสด้วยค่ะผลิตภัณฑ์ที่ผลิตเพื่อจำหน่ายมีจำนวนหนึ่งที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่คาบเกี่ยวหรือก้ำกึ่งว่าจะเป็นยาหรืออาหารเพื่อป้องกันความสับสนในเรื่องนี้สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาจึงกำหนดแนวทางในการพิจารณาว่าผลิตภัณฑ์ใดที่จัดเป็นอาหารต้องมีลักษณะดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง มีส่วนประกอบเป็นวัตถุที่รัฐมนตรีประกาศตามพระราชบัญญัติอาหารและยาโดยสภาพวัตถุนั้นเป็นได้ทั้งยาและอาหารค่ะ สอง มีข้อบ่งใช้เป็นอาหาร สาม ปริมาณการใช้ไม่ถึงขนาดที่ใช้ในการป้องกันหรือบำบัดรักษาโรค สี่ การแสดงข้อความในฉลากและการโฆษณาอาหารที่ผสมสมุนไพรซึ่งไม่จัดเป็นยานั้นต้องไม่มีการแสดงสรรพคุณเป็นยากล่าวคือป้องกันบรรเทาบำบัดหรือรักษาโรคต่างๆค่ะค่ะครูก็จะพานักศึกษานะคะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการแบ่งกลุ่มผลิตภัณฑ์อาหารการแบ่งกลุ่มผลิตภัณฑ์อาหารแบ่งตามลักษณะการขออนุญาตผลิตออกเป็นสองกลุ่มคือ หนึ่ง กลุ่มอาหารที่ไม่ต้องมีเครื่องหมายอย.อาหารกลุ่มนี้ส่วนใหญ่เป็นอาหารที่ไม่แปรรูปหรือถ้าแปรรูปก็จะใช้กระบวนการผลิตง่ายๆในชุมชนผู้บริโภคจะต้องนำมาปรุงหรือผ่านความร้อนก่อนบริโภคและผู้ผลิตจะต้องมีสถานที่ผลิตไม่เข้าข่ายโรงงานค่ะ สอง กลุ่มอาหารที่ต้องมีเครื่องหมายอย.ค่ะ อาหารกลุ่มนี้เป็นอาหารที่มีการแปรรูป เป็นอาหารกึ่งสำเร็จรูป หรืออาหารสำเร็จรูปแล้ว ซึ่งก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อผู้บริโภคในระดับต่ำ ปานกลาง หรือสูง แล้วแต่กรณี ได้แก่ อาหารที่ต้องมีฉลาก อาหารกำหนดคุณภาพหรือมาตรฐาน หรืออาหารควบคุมเฉพาะค่ะ อาชีพแปรรูปสมุนไพร จากการศึกษาวิจัยเพื่อนำสมุนไพรมาใช้เป็นยาแผนปัจจุบันนั้น ได้มีการวิจัยอย่างกว้างขวาง โดยพยายามสกัดสารสำคัญจากสมุนไพร เพื่อให้ได้สารที่บริสุทธิ์ มีการสกัดและแปรรูป เป็นสองลักษณะหลักคือ หนึ่ง แบบน้ำ สอง แบบแห้ง ได้แก่ ผงพร้อมชง ผงอัดเม็ด เม็ดแคปซูลค่ะ การรับประทานสมุนไพรในรูปแบบวัตถุดิบสดดั้งเดิมเป็นเรื่องยาก ที่จะรับประทานให้ได้สารสำคัญที่พอเหมาะตามหลักเภสัชกรรม เนื่องจากในวัตถุดิบตั้งต้นของสมุนไพรมีกากใยอยู่จำนวนมาก ดังนั้นการแปรรูปให้ได้สารสำคัญเข้มข้นในปริมาณที่น้อย ช่วยให้ผู้บริโภครับประทานได้ง่ายขึ้นค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะนักศึกษากับรายวิชา สุขศึกษา พลศึกษาตอนที่สิบ อาชีพแปรรูปสมุนไพร ครูหวังว่านักศึกษาคงได้รับความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับการแปรรูปสมุนไพร การปรุงสมุนไพร การขออนุญาตผลิตภัณฑ์อาหารและยา รวมถึงอาชีพแปรรูปสมุนไพรมากขึ้นนะคะ และต่อจากนี้นะคะ ครูก็จะพานักศึกษานะคะ ไปทำแบบทดสอบหลังเรียนพร้อมๆครูเลยค่ะ แบบทดสอบหลังเรียน รายวิชาสุขศึกษา พลศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น ตอนที่สิบ อาชีพแปรรูปสมุนไพรค่ะ หนึ่ง ข้อใดคือความหมายของคำว่าสมุนไพร กอไก่ พืชที่ใช้เป็นยาพืช ขอไข่ สัตว์ที่ใช้เป็นยา คอควาย สัตว์ แร่ธาตุที่ใช้เป็นยา งองู พืช สัตว์ แร่ธาตุที่ใช้เป็นยา ข้อนี้นะคะ ตอบข้อ งองู พืช สัตว์ แร่ธาตุที่ใช้เป็นยาค่ะ สอง ข้อใดคือข้อดีของผลิตภัณฑ์สมุนไพรแห้ง กอไก่ กลิ่นและรสดี ขอไข่ มีความเป็นกรดสูง คอควาย น้ำหนักเบา ขนส่งได้สะดวก งองู ป้องกันการปนเปื้อนจากสิ่งแวดล้อมได้ดี ค่ะ ข้อนี้ตอบข้อคอควาย น้ำหนักเบา ขนส่งได้สะดวกนะคะ สาม ข้อใดเป็นความสำคัญของผลิตภัณฑ์สมุนไพร กอไก่ ทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ที่สวยงาม ขอไข่ ทำให้มีอายุการเก็บรักษาได้นานขึ้น คอควาย ทำให้คนหันมารับประทานสมุนไพรมากขึ้น งองู ถูกทุกข้อ ข้อนี้ตอบข้ององูค่ะ ถูกทุกข้อ สี่ ข้อใดคือความหมายของคำว่า พืชสมุนไพร กอไก่ ยาที่ได้จากแร่ธาตุเท่านั้น ขอไข่ ยาที่ได้จากส่วนของพืชเท่านั้น คอควาย ยาที่ได้จากส่วนของพืชและสัตว์ งองู ยาที่ได้จากส่วนของพืช สัตว์ หรือแร่ธาตุ ข้อนี้ตอบข้อขอไข่ค่ะ ยาที่ได้จากส่วนของพืชเท่านั้น ห้า ข้อใดคือผลิตภัณฑ์จากสมุนไพร กอไก่ สบู่อัญชัน ขอไข่ น้ำกระเจี๊ยบ คอควาย ยาสระผมมะกรูด งองู ถูกทุกข้อ ข้อนี้นะคะ นักศึกษาคำตอบคือข้ององูถูกทุกข้อค่ะ หก ข้อใดคือความหมายของผลิตภัณฑ์สมุนไพร กอไก่ การแปรรูปจากกำจัดเชื้อจุลินทรีย์ที่ไม่ต้องการ ขอไข่ การแปรรูปผลิตภัณฑ์ให้มีคุณค่าทางอาหารสูงขึ้นกว่าของสด คอควาย การเก็บรักษาอาหารให้อยู่ในสภาพพร้อมบริโภค ด้วยกรรมวิธีต่างๆ หลายอย่างร่วมกัน งองู การใช้กรรมวิธีต่างๆ ที่ทำให้สมุนไพรมีสภาพเปลี่ยนแปลง และเก็บรักษาได้ยาวนานขึ้น ข้อนี้นะคะตอบข้ององู การใช้กรรมวิธีต่างๆ ที่ทำให้สมุนไพรมีสภาพเปลี่ยนแปลง และเก็บรักษาได้ยาวนานขึ้นค่ะ เจ็ด ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของการแปรรูปสมุนไพร กอไก่ ทำให้มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย ขอไข่ ช่วยให้มีผลิตภัณฑ์ใช้นอกฤดูกาล คอควาย ทำให้ผลผลิตของสมุนไพรมีปริมาณมากขึ้น งองู กระจายผลิตภัณฑ์ไปยังท้องถิ่นที่ห่างไกล ข้อนี้นะคะ ข้อนี้ตอบข้อ คอควายค่ะ ทำให้ผลผลิตของสมุนไพรมีปริมาณมากขึ้น แปด ข้อดีของการผลิตผลิตภัณฑ์สมุนไพรคือ กอไก่ มีผลิตภัณฑ์หลากหลาย ขอไข่ ทำเป็นอาชีพหลัก คอควาย ผลิตได้ในครัวเรือน งองู ถูกทุกข้อ ข้อนี้ตอบข้ององู ถูกทุกข้อค่ะ ข้อ เก้า การแปรรูปสมุนไพรส่งผลดีกับเกษตรกรอย่างไร กอไก่ มีการจ้างงานมากขึ้น ขอไข่ เกษตรกรรวยกันทั่วหน้า คอควาย ทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย งองู ราคาผลผลิตเกษตรสูงขึ้น ทำให้มีรายได้เพิ่ม ข้อนี้ตอบข้อ งองูค่ะ ราคาผลผลิตเกษตรสูงขึ้น ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ สิบ ข้อใดไม่ใช่ผลิตภัณฑ์จากสมุนไพร กอไก่ สบู่กลิ่นมะลิ ยาสีฟันมิ้นท์ ขอไข่ ลูกประคบ ชาใบหม่อน คอควาย ยาธาตุ แชมพูมะกรูด งองู ลูกประคบ ยาหอม ข้อนี้นะคะตอบข้อ กอไก่ค่ะ สบู่กลิ่นมะลิ ยาสีฟันมิ้นท์ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักศึกษา ทำแบบทดสอบหลังเรียนกันได้หรือเปล่าเอ่ย แต่ถ้านักศึกษาตอบผิดก็ไม่เป็นอะไรนะคะ นักศึกษาก็สามารถกลับเข้าไปทบทวนความรู้เดิมได้อีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
แล้วเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักศึกษา หลังจากที่ได้เรียนรู้กับครูแป้ง จะเห็นได้ว่าสมุนไพรที่อยู่ใกล้ตัวเราสามารถนำมาแปรรูปได้หลากหลายรูปแบบเลยนะคะ นักศึกษาอย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหาเพิ่มเติมกันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับครูออยได้ใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ